สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาทดลองขับ Nissan Terra ใหม่นะครับ Generation ที่ สาม หลังจากที่เราได้ทดลองขับกันไปแล้ว ใครอยากดูเวอร์ชันก่อนหน้านี้ไปกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ นี่เป็น model year ปีนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Nissan Terra เปลี่ยนอะไรบ้าง ขับแล้วเป็นอย่างไร ติดตามได้ครับ เดี๋ยวใจเย็นก่อนจะดูรบกวนนิดเดียวครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากให้เพื่อนๆ มาดูมาเป็นกำลังใจกันสักนิดหนึ่ง เราจะได้มีคลิปต่อไปครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
Nissan Terra ใหม่เปลี่ยนอะไรบ้าง หาสิ่งที่ไม่เปลี่ยนง่ายกว่า ประตูสี่บานครับ ไม่เปลี่ยนนอกนั้นเปลี่ยนหมดเลย ตั้งแต่ข้างหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า V-shape เห็นความเป็น V-shape ชัดเจนขึ้น โครเมียมใหญ่และหนาขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งบริเวณใต้โลโก้ตัวนี้ก็จะมีชุดเซ็นเซอร์สำหรับเป็นอุปกรณ์เรดาร์นะครับทำงานร่วมกับกล้องที่ติดอยู่เหนือกระจกบังลมหน้านะครับทำงานสัมพันธ์กันแล้วกลายเป็นชุดเรดาร์ในการป้องกัน detect สิ่งต่างๆรอบตัวนะครับไฟเป็นเสน่ห์ใหม่ของนิสสันโดยตรงนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนพูดถึงมากนี่คือ แอล อี ดี Quad มีมาสี่ดวงนะครับสองดวงล่างจะเป็นไฟ ไฟเล็ก สองดวงบนจะเป็นไฟใหญ่แต่ยังไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะครับยังไม่ใช่ไฟที่สามารถเลี้ยวได้แต่ว่าเป็นไฟส่องสว่างแล้วก็ ไฟหรี่ครับ ก็จะเป็นอยู่ด้านข้างยกเว้นอย่างเดียวเลยที่ยังไม่เป็น แอล อี ดี ก็คือไฟเลี้ยวสีส้มเท่านั้น ไฟ แอล อี ดี รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้านล่างที่ติดอยู่กับบริเวณกันชนล่างด้วยนะครับเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดครับ แล้วก็ข้างล่างรองด้วย ชุดกันกระแทกนะครับหรือใครจะเรียกว่าสเกิร์ตล่างก็สุดแล้วแต่ ทำลวดลายมาให้เสร็จสรรพในตัวเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้สี เงินไม่ใช่สีเงินแบบ โครเมียมนะครับแต่ว่าเป็นสีคล้ายๆอลูมิเนียมให้ความรู้สึก soft ลงนะครับแต่ว่าช่วยรองรับการกระแทกจากด้านหน้าได้ทั้งหมดครับ ขยับมาด้านข้างนะครับยังคงไหลต่อเนื่องมาจากชุดไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับเป็น Line Daytime Running Light ทำหน้าที่เดียวกันนะครับล้อก็เป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับขนาดยาง สองห้าห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ด้านหน้าเป็นดิสและด้านหลังก็เป็นดิสเบรกด้วยให้ดิสเบรกมา สี่ ล้อนะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นดิสแค่คู่หน้าเท่านั้นครับ สาเหตุที่รถคันนี้นุ่มนวลมากๆก็เป็นเพราะว่าระบบช่วงล่างนะครับเขามีการใส่ยางรองรับการกระแทกจากตัวรถไปถึงช่วงล่างเนี่ยถึง สิบ จุดด้วยกันแล้วก็มีการ damping เรื่องของเสียงจากข้างล่างขึ้นมาในห้องโดยสารเนี่ยให้เงียบยิ่งขึ้นด้วยครับ มีซุ้มโป่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี บันไดขนาดใหญ่พาดยาวตลอดจากหลังซุ้มล้อหน้าไปถึงหน้าซุ้มล้อหลังนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นตำแหน่งติดตั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะติดตั้งกล้องเอาไว้อีกหนึ่งตัวสำหรับ ทำงานร่วมกับระบบ Around View นะครับ สามร้อยหกสิบ องศาอันโด่งดังของนิสสัน ซึ่งระบบ Around View ของนิสสันตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ ปรับได้นะครับจะเอา สอง มิติหรือ สาม มิติสามารถปรับได้หมด สวิตช์เปิดประตูครับก็เป็นแบบ One Touch นะครับกดพัวสามารถที่จะเปิดได้เลยง่ายๆนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากก็คือความแข็งแรงบึกบึนของ Nissan Terra ใหม่นะครับข้างบนนะครับทำราวขึ้นมานี่แข็งแรงมากๆสามารถที่จะติดตั้งแหลกลงไปได้เลยนะครับแข็งแรงใช้งานได้จริงแล้วก็มี ความละเอียดละอ่อนตรงส่วนของ ผู้นั่งผู้โดยสารแถวที่สามนะครับจะเห็นว่าจะมีสีเป็นแบบ piano black เข้ามาช่วยให้เกิดความหรูหราทำให้เวลาดูรถโดยรวมคันนี้แล้วเนี่ยจะเห็นตัวถังสีหนึ่งแต่ว่าขอบกระจกเป็นสีดำนะครับตัดแล้วดูมีเสน่ห์ไปดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านท้ายของ Nissan Terra ใหม่นะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนอันดับแรกเลยคือไฟก็เป็น แอล อี ดี Quad เหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดๆคือการยกเส้นนะครับปกติแล้ว Terra ถ้าเป็น previous model เนี่ยจะเป็นเส้น นะครับจากขวามาซ้ายยาวตลอดแต่ว่าคันนี้ยกขึ้นมานะครับให้เห็นสัญลักษณ์นิสสันและคำว่า Terra ชัดเจนขึ้นนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับก็จะมีชุดผมขอเรียกว่ากันศาสตร์ดีกว่านะครับใหญ่มากและที่สำคัญครับใต้สปอยเลอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีชุดนี้นะครับซึ่งสำคัญมากจริงๆก็คือชุดกล้องนะครับชุดกล้องตัวนี้จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์นะครับทำหน้าที่เตือนกรณีที่ เราจะถอยรถแล้วมีวัตถุอยู่ด้านหลังนะครับ หรือเราจะถอยรถแล้วมีวัตถุเคลื่อนมาจากด้านข้างก็จะเตือน หรือแม้กระทั่งการเตือนในสิ่งต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่ร่วมกับเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ สี่ จุดนะครับทำหน้าที่เตือนให้เราเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านล่างนะครับก็จะทำกันชนนะครับ แล้วก็สเกิร์ตล่างเป็นชุดเดียวกันทั้งหมด เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ ชุดนี้ทำเป็นสีแบบอลูมิเนียม แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ soft ลง โดยมีสีดำมาคั่นตรงกลางระหว่างสีตัวถังกับสีนี้ ดูแล้วก็สวยงามดีนะครับ และที่สำคัญคือสามารถที่จะใช้ในการป้องกันการกระแทกจากด้านหลังด้วย Nissan Terra ใหม่นะครับ ฝาท้ายเนี่ยเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ จะใช้เป็นแบบ One Touch กดครั้งเดียวก็ได้ จะใช้ Kick Sensor ก็ได้นะครับ หรือเขามีของเล่นใหม่อย่างหนึ่งครับ กดที่สวิตช์ Open นะครับ ที่ตัวรีโมท สาม ครั้งต่อเนื่องกัน เดี๋ยวผมจะกดให้คุณผู้ชมดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นเองอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ และถ้าจะปิดครับ ก็เหมือนรถที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าทั่วๆไป จะมีสวิตช์สำหรับปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบ protection jam ด้วย ถ้ามีกรณีวัตถุขวาง ก็จะหยุดทันทีนะครับ แล้วก็จะเด้งกลับขึ้นไปให้เราด้วย มาดูด้านในกันบ้างครับ Nissan Terra โมเดล สองศูนย์สองหนึ่ง ข้างในเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับคุณผู้ชม สิ่งแรกเลยที่เห็นเด่นชัดที่สุดก็คือเบาะนั่งสวยมากๆนะครับ นอกจากจะเป็นทรง bucket seat ซึ่งมีด้านข้างในการโอบกระชับสีข้างของคนขับแล้วเนี่ย รูปทรงนะครับก็จะเห็นเลยว่าไม่ได้ใหญ่โตเทอะทะเหมือนนิสสันอย่างที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ที่สำคัญครับบริเวณพื้นที่นั่งแล้วก็แผ่นรองหลังนั้นมีการเพิ่มลายเข้ามานะครับ ลายนี้ไม่ใช่ให้ความสวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่ยังให้ความรู้สึกที่นุ่มสบาย เวลาเข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกว่ามันกระชับตัวนะครับ และที่สำคัญคือมันจะทำให้เราไม่ลื่นครับ เวลาที่จะต้องขับไปในสถานการณ์ออฟโรดหรือว่าขับไปในสถานการณ์ที่ต้องลุยป่าฝ่าดงรถมีการเคลื่อนตัว ตัวเราจะยังอยู่บนเบาะนี้อย่างมั่นคงแน่นอนครับ พวงมาลัยนะครับนิสสันเรียกว่า D shape เพราะตรงนี้จะเป็นทรงกลม แต่ตรงนี้ตัดไว้นะครับ มีประโยชน์สองอย่างครับ อย่างแรกก็คือให้เรารู้ว่าตรงนี้คือส่วนที่อยู่ด้านล่างสุด เพราะเวลาเวลาที่เราขับรถแบบออฟโรดนะครับ พวงมาลัยมีการหมุนไปมาเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนคือล่างสุด ก็ดูเอาจากตรงนี้นะครับ หลายคนบอกว่าก็เห็นโลโก้นิสสันชัดเจนอยู่นี่ แต่ถ้าในสถานการณ์ที่สมมุติครับกรณีรถเกิดอุบัติเหตุมันมืดไปหมดเลย ก็จะจับความรู้สึกเอาว่าตรงนี้คือฐานล่างนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือจะทำให้ ไม่ติดขานะครับเวลาเราขับรถนะครับพวงมาลัยมีขนาดเล็กลงนะครับไม่ใหญ่เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เป็นรูปทรงที่เป็นสามเหลี่ยมตัว T ธรรมดาไม่ใช่ทรงตัว V เหมือนก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่เป็นการพัฒนาใหม่แล้วก็เป็นระบบ Multifunction ทั้งหมดด้วยครับ มาดูกันที่หน้าจอนะครับ ขนาด เก้า นิ้ว ที เอฟ ที สีสีชัดเจน มีเมนูควบคุมการทำงานทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงหรือระบบต่างๆของรถคันนี้รถคันนี้มีระบบการเชื่อมต่อที่หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับ Android หรือว่าจะเป็น Apple นะครับจะเชื่อมต่อได้ทั้งนั้นเลยครับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธนะครับ เครื่องปรับอากาศก็เป็นแบบระบบออโต้นะครับแยกซ้ายและขวาสวิตช์ควบคุมพลังแรงพัดลมก็อยู่ด้านล่างแค่เปิดเบอร์สองนะครับก็เย็นสะใจแล้วแล้วก็อุณหภูมิสามารถปรับได้แยกซ้ายขวาครับระหว่างผู้ขับกับผู้โดยสารนะครับและนอกจากนี้ก็มีสวิตช์สำหรับ แอร์นะครับให้กับผู้โดยสารแถวที่สองแถวที่สามอยู่ด้านล่างด้วย Power Outlet ครับมีทั้งช่องในการเชื่อมต่อ ที่จุดบุหรี่แบบอดีตนะครับหรือจะเป็น ยู เอส บี นะครับเป็น Type C Type A ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันระบบขับเคลื่อนของรถคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติเจ็ดสปีดมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อนะครับแล้วก็ที่แน่นอนครับ Nissan Shift on the Fly ของเขาถ้าหากอยู่บนระบบขับเคลื่อนสองล้อแล้วฝนตกอยากจะทำเป็นสี่ล้อแบบ โฟร์ High ก็แค่บิดสวิตช์มาได้เลยแบบนี้นะครับเครื่องก็จะตัดทำงานให้อัตโนมัตินะครับเช่นเดียวกันครับถ้าหากความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราสามารถปรับได้ทันทีนะครับแต่ถ้าต้องการที่จะให้เป็น โฟโล นะครับ แต่การเข้าเกียร์ โฟโล นะครับ ต้องให้รถหยุดสนิทนะครับและเกียร์อยู่ในตำแหน่ง N หรือ P เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถเปลี่ยนในขณะที่รถเคลื่อนตัวได้ครับ ใต้ชุดเครื่องเสียงแล้วก็ชุดเครื่องปรับอากาศครับจะเป็นระบบ Wireless Charger สำหรับการชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับแค่วางเอาไว้ก็สามารถทำหน้าที่ชาร์จได้แล้วและที่ชอบมากๆก็คือมันมีขนาดใหญ่ครับใหญ่กว่าหลายๆแบรนด์ที่เห็นมาพอเริ่มทำงานเราก็จะเห็นว่าจะมีไฟติดตรงนี้โชว์ให้เราเห็นว่าขณะนี้โทรศัพท์กำลังเริ่มชาร์จแล้วครับ บริเวณด้านหน้านะครับก็ให้ความรู้สึกที่นุ่มเรียบนะครับ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดไม่ได้ แพรวๆมากมายนะครับแต่ว่าใช้สีแดงแบบแดงเลือดนกอ่อนๆนะครับให้ความรู้สึกที่ soft แล้วก็บริเวณที่บุทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุ พี ยู ที่ให้ความนุ่มนวลนะครับเป็นลักษณะของ soft touch ช่องแอร์นะครับเห็นขนาดเล็กๆแบบนี้แต่ให้พลังลมแรงมากนะครับแล้วสามารถปรับอิสระซ้ายขวานะครับทั้งแรงลมและทิศทางครับ มาดูกันที่ชุดเกียร์บ้างครับ คันเกียร์ก็สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ นอกจากจะเป็นเกียร์ออโต้แบบธรรมดาแล้วเนี่ย ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะขับแบบสปอร์ตนะครับ แค่ผลักคันเกียร์ไปด้านข้าง คราวนี้ก็จะสามารถเลือกอัตราทดเกียร์แบบ manual ได้เลยครับ จะบวกหรือจะลงก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นสวิตช์ในการควบคุมตรงกลางก็จะเป็นเบรกนะครับทำหน้าที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ที่เห็นคู่นี้นะครับ จะเป็นสวิตช์สำหรับการพับพนักพิงเบาะนั่งแถวสอง เพื่อให้ผู้โดยสารจะเข้าไปนั่งแถวสามนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเปิดประตูเพื่อไปเปิดให้เขานะครับ แค่กดสวิตช์ตัวนี้ หรือฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะสามารถ ทำตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน Hill Descent Control นะครับ ก็กดปุ่มนี้ครับ เพื่อให้รถนั้นไม่ลื่นไถลในทางลาดลงนะครับ ใช้ในกรณีลงเขา แล้วก็ปุ่มนี้ครับ เป็นปุ่ม Diff Lock นะครับ จะทำหน้าที่ล็อกที่สองล้อหลังเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับล้อหน้านะครับ ผมมาลองเป็นผู้โดยสารเบาะนั่งแถวสองนะครับ แล้วก็ลองปรับเบาะหน้าเนี่ยมาถอยสุดเลยนะครับ ให้เห็นว่ามีพื้นที่ชนเข่าแค่ไหน ก็ถือว่านั่งได้นะครับ อันนี้คือมนุษย์ธรรมดาคงไม่นั่งขนาดนี้นะครับ แต่ผมดันมาให้รู้ว่าถ้าถอยมาสุดของรางเบาะเลยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ความเป็นจริงเราคงไม่ใช้กันขนาดนี้ จุดเด่นของ Nissan Terra นะครับ แถวที่สองเนี่ย นอกจากพนักจะจะพับแบบ หกสิบ สี่สิบ แยกอิสระซ้ายขวาแล้วเนี่ยเขาเอาความบันเทิง Entertainment มาเต็มพิกัดคุณผู้ชมครับ ลำโพงเครื่องเสียง หก ตำแหน่งนะครับ ตรงบริเวณด้านข้างประตูคนขับมีสอง แถวที่สองมีสอง แล้วก็มีตัวเสียงแหลมอยู่คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของความ entertain นั้นจัดเต็ม ไม่ใช่แค่ลำโพงครับ แต่ว่าเขามีหน้าจอตัวนี้ สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็มีระบบการเชื่อมต่อแบบอินเทอร์เน็ตออนไลน์มาให้ในรถเรียบร้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะดูความบันเทิง ผมขออนุญาตสาธิตครับคุณผู้ชม เพียงแค่ หยิบรีโมทออกมานะครับ แล้วก็กดเลือกนี่ครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดูภาพยนตร์นะครับ จะดูอะไรดีครับ Netflix หรือว่าจะเป็นภาพยนตร์ต่างๆนะครับ หรือจะเข้าอินเทอร์เน็ตผ่าน YouTube ดูจากตรงนี้ได้หมดนะครับ และที่สำคัญคุณผู้ชมครับ เครื่องเสียงชุดนี้ไม่ได้เปิดลำโพงลิงก์กับลำโพง หก ตัวของ Bose อย่างเดียว ยังสามารถเปิดระบบบลูทูธนะครับ ใครที่มีหูฟังบลูทูธก็รับเฉพาะจุดนี้ได้ จะได้ไม่ต้องไปกวนกับเครื่องเสียงที่อยู่ข้างหน้า แยกกันอิสระสามารถทำงานใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยครับ ที่นั่งโดยสารแถวหลังนะครับก็จะมีเครื่องปรับอากาศ ที่นั่งโดยสารแถวหลังครับก็จะมีช่องสำหรับเครื่องปรับอากาศนะครับปรับแรงลมนะครับแล้วก็ปรับทิศทางได้อิสระ ที่สำคัญมากๆครับก็คือตัวนี้ครับ เป็น ยู เอส บี นะครับเป็น Type C แล้วก็เป็น Type A แยกมาให้ของผู้โดยสารสำหรับตอนที่สองโดยเฉพาะ เข้ามาแถวสามครับคุณผู้ชมมีที่ปรับอากาศนะครับมีช่องแอร์ให้ปรับแรงลม จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเบาะ พนักสำหรับแถวสองเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมาเบียดเราเกินเลยไปหรือเปล่าถ้ากรณีที่ต้องนั่ง หกเจ็ด คนนะครับพนักพิงให้เขานั่งได้เต็มที่เลยครับปรับได้สามระดับนะครับนี่เป็น standard ปรับ A ลงมานิดนึง และปรับมามากสุดครับ ปรับได้สามระดับแล้วเข่าผมก็ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติดยังสามารถที่จะนั่งแบบชันเข่าได้แต่ถ้าเอาเหยียดสบายๆเนี่ยแน่นอนครับแถวสามเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้แล้วก็ด้านหลังครับหมอน ยกขึ้นมา เพื่อรองรับสรีระศีรษะ มีเข็มขัดนิรภัยนะครับ แบบสามจุด โอ้ดีมากถือว่าดีมากเลยนะครับ ให้มาแบบสามจุดด้วยไม่ใช่สองจุด แล้วก็มีไฟส่องสว่าง เป็นสวิตช์อิสระควบคุมนะครับไม่เกี่ยวกับข้างหน้าหรือจะสั่งการจากข้างหน้าเปิดทั้งคันก็ได้เช่นเดียวกันถ้ากรณีขับรถไปกลางคืนนะครับอยากจะหยิบของก็เปิดไฟดวงนี้ดวงเดียวไม่ต้องรบกวนใคร นะครับข้างๆเป็นชุด charger นะครับนี่คือ Mi Connect นะครับเป็นของ Xiaomi สำหรับ เป็นต่อตัวต่อกับจอนะครับที่เป็นควบคุมการทำงานของจอก็มีชุด เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว ยู เอส บี ให้พลังงานอยู่ตรงนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปกวนข้างหน้าพร้อมด้วยช่องวางวางแก้วเล็กๆอีกหนึ่งช่อง ลองเป็นผู้โดยสารจะเข้าไปตอนสามนะครับจับนี่ นะครับมีที่ดึงตัวเองขึ้นมานะครับ มุดเข้ามา ก็ถือว่า เข้าได้ถ้าเป็นผู้สูงวัยเข้าไหมอาจจะลำบากนิดนึง ตอนลงครับก็สามารถที่จะพยุงตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็ก้าวเท้าลงมา ก็ระวังศีรษะนิดนึงนะครับแล้วก็เบาะตัวนี้นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถือว่าลำบากจนเกินไปนะครับ พนักพิงสำหรับเบาะนั่งแถวสามนะครับสามารถที่จะปรับเอนได้สามระดับเหมือนกันนะครับจะปรับจากตำแหน่งที่เรานั่งนะครับมีสวิตช์อยู่ด้านข้างหรือเวลาเราหยิบของจากท้ายรถนะครับก็สามารถที่จะปรับจากตรงนี้เหมือนกันนะครับ ดึงเชือกเส้นนี้นะครับเพื่อจะปรับนะครับนี่คือหนึ่ง นะครับผมดึงมาอีกนิดนึง สองนะครับแล้วก็ สามปรับเอนนอนสุดได้ขนาดนี้เลยครับ โอ้ดีครับดีใช้ได้ทีเดียวนิสสัน แล้วก็ถ้าดึงหมดครับ ก็จะปรับพื้นที่ตรงนี้กลายเป็นที่เก็บสัมภาระท้ายรถที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ทีวี ห้าสิบ นิ้วใส่ได้สบายๆ จักรยานถุงกอล์ฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบ หกใบ โอ้โห เต็มที่เลยครับ หลังจากล้มพนักไปแล้วครับ จะได้พื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วตรงนี้เขาทำเป็นกล่องสำหรับการใส่ของที่อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อย่างเช่นรองเท้ากีฬานะครับ เราก็สามารถไว้ในตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่นะครับ คุณสุภาพสตรีรองเท้าเยอะก็จัดเลยครับ หรือจะเกิดใครซื้อของจากตลาดมาจะมีกลิ่นกลัวว่าจะไปรบกวนพอปิดตัวนี้ลงมามันก็จะช่วย แล้วข้างบนนี้ครับยังสามารถที่จะรองรับกระเป๋าเดินทาง สัมภาระที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยได้เช่นเดียวกัน เพราะมันมีโครงข้างในนะครับทำให้เกิดความแข็งแรงตัวนี้ครับสามารถรองรับได้เต็มที่เลย มี power outlet อีกหนึ่งจุดนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์สำหรับสายออฟโรดหรือใครที่มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเครื่องต้มกาแฟนะครับ ก็เสียบจากท้ายรถตรงนี้ได้เลยครับ Nissan Terra ใหม่นะครับ ยังคงเป็นเครื่องยนต์เดิม วาย เอส สองสาม ดี ดี ที ที แต่ไม่เดิมซะทีเดียว รถคันนี้เป็น twin turbo นะครับ เทอร์โบคู่ แล้วก็ให้พลังเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องกดหนักเลยครับ แต่แต่รถคันนี้ก็พุ่งทะยานแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดของรถคันนี้นะครับ นอกจากเป็นเกียร์ เจ็ด สปีดแล้วเนี่ย เขามีการปรับอุปกรณ์ภายในปรับเทคโนโลยีใหม่ครับ ให้อัตราเร่งในช่วงตีนปลายที่ดีขึ้นกว่า previous model นะครับ หรือว่ารุ่นก่อนหน้านี้ และสามารถใช้น้ำมันดีเซลแบบ บี ยี่สิบ ได้ด้วยครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ได้ทดลองขับรถคันนี้ไปแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่รู้สึกก็คือความง่ายในการขับขี่ครับคุณผู้ชม พวงมาลัยของ Terra ใหม่เบาขึ้นมาก เทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าแทบจะเป็นคนละอารมณ์กันเลย แล้วก็ความนุ่มนวลของรถนะครับ มีความนุ่มนวลแต่ว่ากระชับ แทบจะไม่รู้สึกว่าเป็นรถกระบะดัดแปลงแล้วนะครับ เหมือนเป็นรถ เอส ยู วี แท้ๆ แต่สิ่งที่ประทับใจผมมากที่สุดเลยนะครับ ความโดดเด่นก็คือเรื่องของอัตราเร่งครับ แล้วก็พวงมาลัยที่แม่นยำเฉียบคมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวโค้งนะครับ หรือว่าการขับบนถนนในเมืองที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันรวดเร็วเนี่ย พวงมาลัยกับอัตราเร่งคันนี้ เวลาทำงานเข้าประสานกันเนี่ยครับทำให้รถคันนี้ขับเหมือนเป็นรถเล็กๆ คล่องตัวสูงมาก แต่ที่สำคัญครับ ด้วยมุมมองของความเป็น เอส ยู วี ที่สูงกว่าชาวบ้านเนี่ย โอ้โห ขับขี่ง่ายมาก เห็นรอบคัน อุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีช่วยเต็มระบบแบบนี้ทำให้ Nissan Terra คันนี้ ถือได้ว่าเป็นรถที่มา แบบน่าสนใจจริงๆ ถึงจะมาช้ากว่าเขา แต่ความที่เขาจัดเต็มทั้งเครื่องยนต์ Performance อุปกรณ์ภายในเทคโนโลยีนะครับ และใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเป็นคู่แข่งที่ใครไม่กลัว แต่ผมมองว่านี่จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะขายเงียบๆในตลาด หลายคนคงอยากรู้เรื่องราคาครับ วันนี้วันที่คลิปเราออกเนี่ย หลายคนคงทราบไปแล้ว เพราะราคาเปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมา ให้ผมทายนะวันนี้ยังไม่รู้ราคาจริงๆ ผมทายว่านี่คือรุ่นท็อปนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น เต็มที่นะครับ นี่คือราคาที่รวมแวตเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นราคาหน้าโรงงานน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ครับ ส่วนรุ่นอื่นๆ ราคาก็จะลดหลั่นลงไปนะครับ จะเป็นรุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น อาร์ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อเช่นเดียวกันครับ สีของ Nissan Terra ใหม่นะครับ จะมี หก สีด้วยกันนะครับ ที่เห็นสีแดงเลือดนกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกสีนึงคือจะเป็นสีทองออกเหลืองๆเนี่ยนะครับ จะอยู่ในตัวท็อปนะครับ รุ่น วี แอล ขับเคลื่อนสี่ล้อ ส่วนอีกสี่สีนะครับ สีขาว สีดำ สีเงิน แล้วก็สีเทาเนี่ยจะอยู่ในรุ่นเริ่มต้น แล้วก็รุ่นกลางครับ เป็นขับเคลื่อนสองล้อทั้งสองแบบครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.